โฮมนี่ก็งามนะครับเด้อ
จ้ะ
ป้าลบ ยอดของของโฮมนี่นะครับเนาะประมาณ
น่าจะห้าสิบดอกได้จ้ะ
ห้าสิบดอกครับพี่น้องบู๊ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศครับผมวันนี้ก็มาพอกับช่องเลาะป่า channel ในค่ำคืนของวันที่แปดนั่นน้องไตเนาะ
แม่นจ้า
สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้ก็ไปตามหาเห็ดแดงกอนอนน้องไตเนาะ
แม่นจ้า
ครับ
บ่ได้ไปหลายมื้อแล้วเนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับแต่ไปดูไปชมก็ มาจอยกับน้องตายครับว่ามันนี้สีสีโซสีมันสำไรเนาะครับเนาะไปเลยครับ
จ้าไปเลยจ้า ลงคลิปวันที่เก้าเด้อค่ะ
ครับผม พอแล้วครับน้องใต้ดอกแรกแห่งหมานของเราครับ
ว้าว
เอ้ยดอกแบบงาม
โอ้ยดอกแหลกแหกมันจ้ะพี่น้อง
ดอกแบบงามนะครับเด้อ โอ้
โอ้ขาแบบยาว
งามครับผมดอกแรกแห่งหมานครับ ครับอีกดอกหนึ่งครับผม
ดอกนี้ก็แดงงามแท้
สีแจ่มขนาดครับ เออ
อ้าว เห็ดเพิ่งไข่บ่อ้าย
เมียน เพิ่งไข่ ดอกงามๆครับพี่น้อง เอาลงใต้พอแล้วสามดอกลงใต้
แม่นจ้า จุ่มสวยๆเลยจ้า เดี๋ยวเด้อจ้า
เอาดอกนี้ก่อน
นี่อ้าย
ดอกนี้งามจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ อุ้ย มีแต่ดอกงามเนาะ
แม่นกำลังเกิดใหม่
หลังจากเอาสองดอกนี้เนาะอ้ายเนาะ
แม่นอยู่เดียวมองเดียวกันครับบ่เห็น
แม่นจ้า โอ้ โอ้
ดอกนี้ก็งามสุดยอดเลยครับ
ผมนี่มีแต่ดอกแดงๆหน่อยเนาะ
โอ้ย แม่นครับ ครับ โอ้ยงามเลยครับพี่น้อง ครับดอกนี้ก็งามครับผม สองดอกตีกันเลยครับผม
ว่ามันเพิ่นสิไหวไปก็ออกมาอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แม่นครับ สงสัยจะยาวนานครับปีนี้
โอ้ยอ้าย เดินด่วนเลยจ้ามด
ดอกงามๆครับ อุ้ยดอกนี้ก็งามเนาะน้องไตเนาะ
จ้า
สวยๆครับ หลุดมือครับพี่น้อง
เอา
ดอกนี้ไอ้ยางมาตีน้องไต
เฮ็ดให้หายาก
แม่น นี่ครับดอกนี้
ดอกนี้งามแฮงจ้า ปาด
อุ้ย สีแดงดีเนาะน้องไตเนาะ
แม่นจ้าสวย
แจ่มขนาดเลยครับ อีกจุ่มหนึ่งครับน้องตายยางผ่านมาเพิ่นบ่เห็นครับผม น้องตายน้องตาย
เอาได้แล้วจ้าพี่น้อง งามบ่ไอ้
อุ้ยสุดยอดเลยดอกนี่
ไฟนี่เด้อจ้าพี่น้อง
ดอกสวยๆเลยครับ
ปาด
อุ้ย ดอกงามขนาดครับพี่น้อง
ขาเบิ่งขา
อุ
อุ้ย
้ย ขาอู้ตันดีขนาดน้องได้ ดอกงาม
โชว์ขาขาว ย่างกายไปใส่ละจ้า พี่น้องเบิ่งแน่ล่ะ
ดอกไงนึงดอกใต้
ดอกเบ็ดไงแปลนกับแปลน
ขาดตลอดห่มไม้เนี่ยบ่เห็น
บ่าวจอยบ่เห็น
โอ้ ตายตายตายพี่น้อง ดอกไงเนี่ยบ่เห็นครับ
จ้า แนมไปจ้าพี่น้องพูน
เอ้า น้องตายก็ตาดีแท้
เห็นบ่ ตามมาจ้าพี่น้อง อ้าว
เบิ่งให้มีบ่เห็นครับพี่น้อง
อันนี้บ่เห็นเด้อจ้า
เพิ่นหลีอยู่ไว้ใหม่ครับผม
แนมมาแต่เอาหันเนาะไอ้เนาะ
วัด
ดอกเมื่อกี้เนาะ
แมน
อุ
อยู่ฟังผล้เด้อครับยังสิเห็นเด้อครับเด้อฟังใบไม้ปก
ย ปาดงามแฮง
อุ้ย ขาปกไงเลยครับ อีกดอกนึงครับผมมุมเดียวกันเด้อครับเด้อ
หุ่มนี่สิมีบ่น้อจ้ะพี่น้อง
เอ้านี่เด้น้องตาย
เอา
นี่นี่ยุบยุบยุบ
มีอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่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 
อุ้ย
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ดอกแดง พอแวบๆนี่หลายเนาะ
เห็น ว้าว
มีให้เก็บอยู่จ้า
อู้ดอกแดงงามเลยพี่น้องตายเด้อ
เอาละจ้า เอากลับไปเบิ่งหุ่มใหม่กันเนาะจ้าเนาะ
เอาน้องตายเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวป่าเดี๋ยวเปล่านี่นี่นี่
โอ้ย
โอ้
เอา สิกลับแล้วจ้าพี่น้อง
โอ้
ปาด
โอ้
อุ้ย
แฝดเลยครับ
แปด เอากำลังว่าสิไปห่มใหม่เนาะ ปาด
แหกมาเห็นพอดีครับผม อู้ยสองดอกงามๆเลยครับ
มันๆจ้ามื้อนี้
นี่ครับจุ่มหนึ่งครับผม อยู่ห่มเดียวกันเด้อครับเมื่อกี้นี้ อุ้ยครับพี่น้อง สี่ดอกน้องไทยเนาะ
แม่นจ้า
เอาเก็บดอกนี้กันก่อนเลยครับ โอ้ยมีแต่งามๆจุ่มๆงามๆกับขายยังไงเด้อครับเด้อ ตัวนี้คนที่อยู่เอาใหม่ครับผม
เราจ่าดอกที่สี่
ดอกที่สี่ของเราครับ ของแถวเพิ่นกินอยู่ครับพี่น้อง
สงสัยสิบ่ได้เอาจ้ะพี่น้องปล่อยไปกินจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก่อน โอ้เพิ่นกินสิเบิดแล้วครับ
ปาดดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่อยู่ครับเอา
เพราะว่าขามันใหญ่เนาะค่ะเนาะ
เอาไว้เพิ่นกินซะครับ
จ้า ปาด
ปาด ตาย คือแดงดีแฮง้แท้
อุ ย
โอ้ย
งามแฮง
ผมนี่แดงงามสุดยอดเลยครับผม
โอ้ย
ตาย
ปาด
อลังการแท้ดอกนี้
อุ้ยขาเป็นปีสีชมพูไอ้
ขาสีชมพูดอกสีแดงครับผมโอ้ยงาม
แมน งามแฮงเนาะ
ผมนี่มีจักดอกของไต
หก หกดอกจ้า
หกดอกเอาดอกที่สองของไต
ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง
โอ้ยดอกนี้ก็งามเลยครับเด้อผมนี่มีแต่ดอกมากครับหกดอก น้องตายเนาะ
จ้า
โอ้ย
เอาดอกที่สามจ้า ตามมาเลยจ้าจะอยู่ห่างกันในจักหน่อยเด้อจ้ะพี่น้อง
อ้อมอ้อมห่มเลยน้องน้องตายเนาะ
จ้าดอกที่สี่จ้ะพี่น้อง
เสียแล้วนะ
พี่จ้า สี่ห้าจ้า โอ้ย
ดอกนี้แม่งจะกินไปหลายเติบแล้วเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังครับ
เอาห่มนี่ค่ะสีชมพูเบิดเลยเนาะ
แม่น ดอกแดงขาชมพูนะครับเด้อ
อันดอกที่หกจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วไอ้ น
พี่น้องครับ
ี่
โอ้ยดอกนี้
โอ้ย
จูมกำลังงามพอดีเลยครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้ ยขาสีชมพูกันเด้อครับเด้อพูดนะ
งามแฮงเนาะ
แม่นครับ
ห่มนี่เนาะ เอาจ้า
โอ้ยดอกนี้งามเด้อ
โอ้ย
โอ้ย สวยๆครับดอกนี้
เอาจ้า
ดอกนี้น้องไตเกือบเหยียบเหลือนิดเดียวครับผมพี่น้อง
บ่เห็นดอกจูมเนาะ เห็นแต่ดอกบานจ้ะพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นแนมเห็นดอกนี้ครับ
อีกดอกนึงจ้า
สามสี่ดอกต่อกันเลย ไป
พี่น้องปวดขาขาวๆจ้า ไอปิดไฟอันแน่ ขาขาวๆเลยจ้าพี่น้อง
ครับโทษ
สองดอกงามๆจ้า
โอ้ยคือดอกงามที่น้องตาย
มาหอดกระโซ่ขาขาวเลย อีกดอกหนึ่งจ้า
นี่ครับ เดี๋ยวเราเปิดวงก่อนมีบ่ ห้อย มีว่าสิมีสนนี่ใบตองนะครับ อุ้ย
ยังไงนะ
ยังไม่ <laughs> ไม่ไม่อยู่ใต้ดอกครับมันมากินเห็ด
อีกดอกหนึ่งจ้า
อีกสองดอกนะครับ
เอาสองดอกมาให้
ดอกนี้ก็เพิ่งเห็นคือกันวางหันกลับมานี่แหละ
ไอปิด
อุ้ยขอปัญหาเลยครับผม แม่งกินดอกกันครับขานะครับ
ใช่อีกดอกหนึ่ง
เอาใหม่ครับ
อยู่เงาใหม่
กินอย่างใต้ทั้ง
โอ้
กินหลีอยู่
ป้ากะลีอยู่
เพิ่น
<laughs> ลีคักเนาะ
ดีดีครับ พูนครับดอกพูนครับ ไปเบิ่งกันเลยครับไปเบิ่งเลย
โอ้ย ใส่ล่ะ
นี่น้องไทย ห่อเอาอยู่หันเนาะอยู่ไกลๆนี่ หันมาจังเห็นครับผม เกือบบ่หันมาครับผม ปาดดอกนี้คือแดงดีจังไทย บุ้ยขาขยายเด้อ
ดอกน้อยๆหางใหญ่
แม่นครับ
ๆจ้าขางทางเลยจ้า ปาด
<laughs> ดอกนี้งามเลยครับพี่น้อง
โอ้ยเต็มไม้เต็มมือเนาะ
แม่นครับ
อืม
อีกดอกนึงงามๆครับผม อุ้ยขาใหญ่อยู่ทางใต้เด้อ
เอา
ใต้ใต้นี่น้องใต้
เร็วจ้า
หนึ่งดอกงามๆครับผม อุ้ย
ปาด
ดอกนี้ก็สมบูรณ์ครับ
งามน้อยเนาะ
อุ้ยงามเลยขึ้นตาได้ครับนี่เด้อ
อืม
ปาดดอกนี้ อุ้ย
อุ้ย
ขาบอกแก่เลยน้องไต
งามน้อยเนาะ
อุ้ยจูมงามแห่งครับพี่น้อง
เอาเปิดเบิ่งอ้าย
โอ้ แม่งกินขาคนน้องไต
หล่มลงเลยวะ
แม่น เสียงไก่บินครับพี่น้อง
เอาสองดอกนะอ้ายเนาะ
แม่นครับ
ดอกนึงจ้า
อู้เห็นนิดเดียวน้องไตเนาะ
แม่นจ้าเห็นซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้อง
อู้ดอกงามอยู่เด้อครับเด้อ อู้ เพิ่นสนใบตองครับเห็นอยู่นิดเดียวครับพี่น้อง ก่อแดงแกงหวานสีแจ่มๆเลยครับโอ้ยน้องตาย สีงามขนาดน้องตายเนาะ
แม่นจ้า
ผมนี่ดอกคนงามเลยครับเด้อ
ยังกินเพิ่นนะคะ
ไอ้ไม่ไหวจอขาเพิ่นครับผม ดอก
เออ
จูมๆแจ่มๆเลยครับ
อุ้ยดอกนี้ก็แดงเนี่ยงามแท้
สีแดงงามน้องตายเนาะ
จ้า
พี่น้องครับ เป็นหลีอยู่ไต่เลยครับเด้อ ดอกงามๆครับจุ่มๆงามๆครับผม เอาดอกนี้งามครับผม เปิดครับดอกแดงๆงามๆครับผม อีกดอกนึงงามๆครับผม อู้หาเห็ดมันนี่มันนะครับมีแต่ดอกจุ่มๆงามๆครับ
ปาดหนุ่มนี่จ้าพี่น้อง เจ็ดดอกเลยจ้า เอาเก็บกันเลยจ้า
เอาสองดอกแรกนี่ก่อนน้องใจเนาะ
จ้า
อุ้ยขาใหญ่ๆงามๆเลยครับพี่น้อง
ผมนี่เขามากระมันเลยหน่อยเนาะเจ็ดดอกเลย
แม่นครับ
กำลังเข้ามาจ้ะพี่น้อง
อู้ดอกแดงงามอย่างนี้เลยครับพี่น้องเด้อ ขากับสีชมพูครับพี่น้อง
เอา ลืม
นี่ครับอีกดอกนึงครับ
อยู่ไกลกันจักหน่อยไหม ลืมมองเห็น
อุ้ย ดอกงามๆเลยครับพี่น้อง
ดอกนึงให้งาม ดอกนึงให้งามจ้ะ
นี่จะดอกแดงๆงามๆนะครับเด้อ อู้ขาใหญ่ตักขาตันเองพี่น้อง อุ้ย เอ้า ดอกนี้สงสัยบอยจอยเตะครับหล่มปะงังเลยครับพี่น้อง ดอกนี้งามครับพี่น้อง เพราะว่าดอกนี้บอยจอยเชียร์เพิ่นไปถือคนหล่มครับพี่น้อง
เอา
ปาด พี่โถ คือดอกสีแดงงามแท้ ปาด
ปาดขา
ขาแบบนี้เลยครับพี่น้องอุ้ยสมบูรณ์ครับดอกนี้ อุ
ปา
้
ด
ย สีมันคืองามแห่งแท้น้องไต ปาดขาก็งามเลย อุ้ยสุดยอดความงามครับผม
สองดอกหน่อยเนาะ
นี่ครับ
ใส่อีกดอกหนึ่ง ใส่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย ถ้าแมงมากินก็สิใหญ่คือกันเนาะนี่
แม่น
โอ้บ่แม่นแมงแม่ล่ะ
อุ้ย
หอยทากบ่อ้าย
หอยกินครับ
นี่เนาะ
แม่น ตอนนี้บ่าวจอยเคลียร์ลมมองหันนี้ครับผม โอ้จุ่มๆงามครับ พาด หอยกินไปครึ่งนึงด้วยครับเด้อ แต่ว่าข้างงามครับพี่น้อง โอ้ยโฮมนี้ออกหลายดอกขนาดนั้นต้องตายเนาะ
เอา แม่นจ้า
บ่แม่นเป็นสิบหรอกต้องตาย
โอ้ยอย่าว่าแต่สิบ เฮาก็มาเฮาก็ได้ละหกเจ็ดดอกเนาะ
แม่นครับ
อันนี้สี่แล้วจ้ะเด้อ
อู้ยเต็มกำเลยโฮมนี้หมานขนาดครับพี่น้องหาบนเพิ่นทัวเด้อหากับเขามาครับ อู้ย ดอกนี้ ครับ สีแจ่มๆเลยครับอุ้ยว่ามันลิปสติกครับพี่น้อง อุ้ย
เอา
งามงามเลยพี่น้องเด้อหอมนี่
ห่มนี้ยังบ่จบจ้า ไปต่อกันอีกจ้าพี่น้อง ไปจ้า อีกสองดอกจ้า ยังไม่จบนะจ้า
หาบนทัวเด้อครับหอมนี่
ถือว่าอลังการอยู่นะห่มนี้เนาะ
แม่นครับ นี่แต่ดอกงามๆสำนองไปนะ
แม่นจ้า
สีสันสดใสสวยงามครับ
เอา
อ่าเห็ดรุ่นก็ดีครับ หอมนี่
ช่วงอุ้ยอายก็จะเห็นแวบๆนั่น
เอ้า มีอีกตัวหนึ่งได้
แม่นจ้ะ
เอาเดี๋ยวตัวนี้ขอซะเด้อ
ช่วงนี้หอยกินหน่อยเนาะ
แม่นครับ อาหารของเพิ่นครับผม โอ้ยหอมนี่ไม่ได้ ขาใหญ่ๆเด้อครับจุ่มๆมากๆครับพี่น้องเอาไปต่ออีกทางใต้
ไปสามสิบแล้วเนาะอายเนาะตอนนี้
แม่น
พี่ไอ
ตัวนี้บ่
เอาอย่างนั้นก็มีไอ
โอ้นี่ ให้กินเป็นไปเกือบเบิดแล้วครับ
พี่จ้าพี่ไอดอกนี้
นั่นดอกนึง
แม่นจ้ะ
โอ้ไปเห็นดอกนี้ดิ อุ้ยมันสามสิบกว่าดอกระวังตาย
แม่นจ้ะ
อุ้ย ผมมีร่างกายนะครับเด้อ
แต่น้อยเพิ่นบ่กินกะสิ ดอกใหญ่แห้งอยู่เนาะอ้ายเนาะ
แน่นครับ
ใส่ละบ่เห็น
โอ้ของใต้นี่ดิ
ไว้ สอง
เอาของใต้นี่ ครับ
อู้จ้ะพี่น้องเอามาสองตาแล้วจ้ะ กลางๆกันเนาะ
อยู่ติดกันเลยครับเมื่อกี้นี่
อีกดอกหนึ่งจ้า เห็ดหยังเนาะน่ะเนาะ
หมูปลาหาเห็ดแดงกอครับพี่น้องอื้อแต่ดอกงามๆพี่น้อง
หมูย ป้าสมกับเพิ่นบูปลาหาอยู่ตัวนี้
อุ้ย พอแล้วครับ
อุ้ย
ประมาณ หอยว่ามันสามสิบสี่สิบหรือเปล่าครับน้องใต้
แม่นจ้าพุ่นละ
นี่ครับ
ป้าทงนี่บ่ผิดหวังหน่อยเนาะ
บัวผิดฝังเลยครับสุดยอดอีหลีนี่ดอกนิดหน่อยเพื่อนน้องใต้ แต่ว่าเอาไว้เอาไว้เป็นเชื่อเป็นเชื่อ
เอาไว้
ทางไหนมีอีกน้องใต้เห็นแวบๆอยู่
เอา เสร็จละ
พี่พี่พี่
เอา พี่จ้า
ดอกนี้เพิ่งเห็นเด้อบ่แม่นดอกข้างในเด้อน้องใต้เด้อ ดอกข้างในยังมีอีกครับเห็นแวบๆไว้อยู่ครับแต่ว่าท่านได้เข้าไปเห็นดอกนี้ก่อนเอาหามาเลย มาลุ้นครับพี่น้อง
ได้ อ๋อเห็นแล้ว
นี่ดอกนี้
โอ้ย
เนี่ยมาเห็นแต่ไกลเลยครับ
งามแฮงใบใหม่
นี่ครับ
แป๊ดเลยเนาะ
สีสันสวยงามเลยครับพี่น้อง
สมกับว่าก่อแดงเนาะ
นี่ครับ ผมตายเปิดไปเปิดมาพออีกแล้วครับ
ดอก
โอ้
เสียดายแต่แมงหอยกินเพิ่นเนาะ
แม่นครับ อยู่นี่สี่ดอกเด้อครับเด้อ อาดหมนี่ เดี๋ยว
อลังการแฮง
แม่นครับ เดี๋ยวหาเบิ่งรอบรอบรอบแล้วสิแบบ ประมาณให้ฟังนะครับเนาะว่า มีจักดอกครับผมนี่ แต่ว่าเพิ่นอยู่ไกลกันเนาะน้องตายเนาะก็เลยบ่ได้ต่อเนื่องครับ โอ้ตึง หอยกินเพิ่นนะครับ น้องตาย
นี่จ้าอยู่นี่ก็มีจ้า
อ้าวสุดยอดครับบ่ผิดหวังครับผมนี่
เอาจ้า
เพิ่นอยู่ไหนแน่เด้อครับ
โอ้ย
อยู่หกนะครับผม
จักดอกลายอุ้ยสอง
สองดอกอยู่น้องตาย
สองเนาะ
ที่แรกเห็นดอกเดียว เห็นดอกใหญ่ดอกเดียวแต่ว่ามาเบิ่งอีกเพิ่นมีดอกใหม่อยู่ครับโอ้ขาเพิ่น นอน ดวงกินนะครับเด้อ เอ้าดอกนี้ก็งามอยู่ครับ ครับ เห็ดโฮมนี่จะสังเกตง่ายๆเด้อครับ สีสันเพิ่นจะสวยงามเบิดทุกดอกครับผม
อ้าว ว่ามันสิสี่สิบกว่าดอกแล้วเนาะอ้าย
แม่นครับแต่ว่ายังบ่ทันทั่วเด้อครับยังบ่ทันเบิด รอบห่มอยู่ครับ นะครับอีกสองดอกครับผม เดี๋ยวหาแล้วจะสรุปยอดที่เบิ่งเด้อครับเด้อห่มนี่ อลังการอีหลีครับ ว่าเพิ่นสิได้หลายปานใดครับผม ตอนนี้ ว่าจอยยางกายครับเดี๋ยว หันมาจังเห็นนะครับเนาะ อู้ขาเพิ่นงามเลยครับพี่น้องขาใหญ่ๆตันๆครับ
เอา
โอ
พี่น้อง้
ยดอกนี้ครับพี่น้อง
เราต้องเป็นทหารนำเด้อครับพี่น้อง ต้องหันหลังกลับพร้อม
ต้องหันหลังต้องเมียบนะครับ ต้องซองกลับหน้ากลับหลังครับจังสิเห็นเพิ่นใบตองเพิ่นสนใบตองครับพี่น้องบู๊ยเบิ่งสีสันเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยงามแม่นครับ เอาละครับพี่น้อง สรุป ยอดของของโฮมนี่นะครับเนาะประมาณ
น่าจะห้าสิบดอกได้จ้ะ
ห้าสิบดอกครับพี่น้องบู๊ย พี่น้องเห็นตรงกันบ่ครับว่า สีสันของเพิ่นนี่ สวยงามอีหลีครับพี่น้องอืด ขาเบิ่งพี่น้อง เอ้านี่เดี๋ยวมันยังมีตัวน้อยอยู่ครับ หนึ่งตีแหละครับพี่น้อง ให้คะแนนหนึ่งตีแหละครับพี่น้องพี่น้องเสียให้คะแนนเท่าไรครับพี่น้อง คะแนนความสวยงามครับ เมียนมาได้เด้อครับเด้อ ป๊าดดอกนี้งามครับพี่น้อง
มือนี้มันสุดยอดหน่อยเนาะ
อุ้ย มันสุดยอดเลยครับมัน กอแดงแกงหวานเกิดใหม่เด้อครับพี่น้อง
กันมาที่ไหวก็เกิดใหม่อยู่หน่อย
แม่นครับ อู้ดอกนี้มันสี สามๆเนาะน้องตายเนาะ
จ้า อืม
อุ้ยโฮมนี่ก็งามนะครับเด้อ
จ้า
ป้า ออกคู่กันเลยครับพี่น้อง
จะดอกสี่ดอกเนาะ
สี่ดอกครับ
น่าจะจะหกดอกกี่ดอกไอ้
แม่น
สาม พี่จ๋า
โอ้
เอา
โอ้
เอาไอ้ไอ้ไอ้พี่
โอ้
อุ้ย เขี่ยลม เหยียบกับนี่
โอ้ ตายแบบโอ้นี่ดีดอกน้อยมัน
ใช่ ดอกหน่อยเพื่อนเนาะ
อ่ะ
โอ้ปวดเนี่ย
นี่ครับ ดอกน้อยเพิ่นก็มีครับ
ปวดอีกเนี่ย พี่เด้อจ้าอีกสองดอกจ้า นี่ได้ไอ้
เด้อ
นี่
โอ้ที่นี่ก็มีบ่
โอ้ย เจ็ดดอก
เจ็ดดอกบ่นี่
บ่หาตัวนี้
หาบ่
พี่จ้า พี่เอ้า ไอ้บ่แม่นสองดอกด้วยนี่
หกเจ็ดแปดเก้าดอกครับ โอ้นี่สิบดอกครับนี่โอ้ย จุดไต่ขอนเลยครับเด้อ โอ้ผมนี่ก็อลังการงานครับ
อีกดอกหนึ่งงามๆจ้ะ อุ้ยขายาวๆว่าแม่นางสาวไทยจ้า
ปาด ตาย
สองบ่นั่น
สองดอกเลยครับเด้อ้
อุ ย
อุ้ย
งามแฮงเนาะ เอ้ามื้อนี้มาสุดยอด
สีจังได้งามแห้งเพียน้องตาย
จ้า
หวานผอมน้องตายเนาะเหมือนนี้เนาะ
จ้า
คือมาคักแถวพี่
จ้า มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้าเฮาก็ไปเบิ่งผลงานกันเลยจ้า
ว้าว
ว้าว
สุดยอดเลยน้องตาย
สีงามแฮงเนาะอ้ายเนาะ
ครับ อู้เห็ดชุดนี้จะมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ะ
เป็นเกิดใหม่ครับส่วนมากจะมีแต่จุ่มๆเด้อครับมันนี้ นี่ครับตานี่จะเป็นเห็ดจุ่มเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับตานี่จะเป็นเห็ดที่เป็นบานแหน่กับบัวบานก็มีคือกันครับ
แต่ว่างามเด้อจ้ะพี่น้องเทิงจุ๋มเทิงบานใจอยู่ในนี้
ครับ แม่นครับมีแต่จุ่มๆงามเลยครับเด้อ
จ้าเฮาก็เอาตาใหญ่มานำหน่อยเนาะ
ครับผม
อันนั้นก็ตาขนาดกลางจ้ะพี่น้องเต็มตา
ครับ ครับถือว่ามันสุดยอดเนาะน้องตายเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบ่าวจอยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทางไกลทางไกลพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาเบิร์ดสู้ผู้สุขคนครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเด้อครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเด้อครับผม คันมักก็อย่าลืมกดไลค์คันถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวจอยเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้บ่าวจอยกับน้องตายก็ขอตัวลาไปก่อนครับคลิปหน้าคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก่อแดงแกงหวานงามๆจ้า
ครับสุดยอดเลยครับพี่น้องมื้อนี้